นี่คือคนไม่คุยที่คุณผู้ฟังอยากได้ยินมันนะคะเลยได้เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันแบบฟรับกวาดตาทันไปดีบางทีพอข้อความมันรัวๆรัวๆมาต้องกวาดตาให้ทันและอ่านให้ละเอียดเอ๊ะที่แรกเหมือนจะคุยธรรมดาอ้าวมีแน่เพลงมานี่หว่าฮ่าฮ่าเกือบไม่ทันนี่คือคนไม่คุยนะคะห้าโมงเย็นกับอีกสามสิบนาทีท้องฟ้าเริ่มอึมครึมของวันพฤหัสนี้นะคะก็คิดว่าบางคนก็อาจจะเตรียมตัวที่ไอ้เดี๋ยวจะพักแล้วเว้ยเตรียมตัวแล้วจ้าเย็นนี้กินข้าวกับอะไรดีนะเอ๊ะหรือมาเอากระเป๋าสักใบหนึ่งก่อนอยากฟังเพลงด่วนด่วนได้อ้าวได้จัดไปกับคุณผู้ฟังลงทะเบียนได้เลยนะคะศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สามร่วมสนุกไปด้วยกันสัปดาห์นี้ค่อยๆไต่ระดับการจับเวลาไปด้วยกันนะคะกับ Oh My dos ของเราค่ะ
Oh my dos Oh my dos สนับสนุนโดย ดูแลน้ำ ดูแลคนสำคัญ นวัตกรรมถังดอส
คุณฟ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณฟ้าสบายดีไหมคะ
ค่ะ สบายดีค่ะ
ตอนนี้อยู่แถวไหนเอ่ย
อ๋อ อยู่พระโขนงค่ะ
พระโขนงบรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
อ่ามืดมืด
มืดเหรอ
จะตกนิดนึงค่ะ
เอาเหรอเหมือนฝนจะตกแล้วเหรอว้ายงั้นเราต้องรีบกลับบ้าน <laughs> เวลาคำว่าฝนจะตกสิ่งที่ต้องคิดคือเราต้องกลับบ้านพระโขนงปกติเวลาน้ำแบบว่าฝนฝนลงแบบเยอะๆอะสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งท่วมง่ายไหมคะตรงละแวกที่คุณฟ้าอยู่
ไม่ท่วมนะคะ
อ๋อไม่ท่วมนะถือว่าโชคดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่เวลาที่เราแบบไปตรงไหนแล้วฝนแบบลงแต่แบบเออน้ำไม่ท่วมก็ถือว่าโชคดีแหละเออเอาว่าก็อ่ะแต่ตอนนี้อยู่บ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยดีพักผ่อนเรียบร้อยเพราะฉะนั้นน่าจะพร้อมกับลมหายใจที่เก็บลมได้พอสมควรสถิติที่คิดว่าตัวเองจะทำได้ประมาณเท่าไหร่คะฟ้า
เอ่อสักสิบขึ้นแล้วกันค่ะ
สิบขึ้นพี่อ้อมจะเอาใจช่วยนะคะฟ้าสบายๆ
ได้ค่ะ
แล้วเราก็จะเริ่มต้นกันที่ถังดีต้องถังดอส โอ้ my dos ซึ่งต้องบอกคุณผู้ฟังว่าวันนี้เป็นวันที่สี่ของสัปดาห์แน่นอนวันที่สี่คุณฟ้าก็ยังคงได้กระเป๋า โอ้ my dos และเพลงหนึ่งเพลงก็คือเพลง
เอ่อสถานะเบลอของ Proxy ค่ะ
อาจได้ Proxy เห็นไหมบอกแล้วเมื่อกี้เปิดเพลงนี้นี่ก็เปิด Proxy อีกไม่ติดเพราะว่าคุณโทรมาเราบอกแล้วเพลงก็ได้กระเป๋าก็ได้และถ้าวันนี้คุณฟ้าทำได้ยาวกว่าสิบเจ็ดก็น่าสนใจทีเดียวหายใจลึกๆนะคะถ้าพร้อมแล้วบอกพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะอ่ะคุณผู้ฟังคะเราจะเริ่มด้วยคำว่าทั้งดีต้องถังดอสฟ้าเริ่มได้เลยนะคะแล้วพี่อ้อมจะจับเวลา
ค่ะ
เอาเลยค่ะ
ถังดีต้องถังดอส โอ้มายดอ
โอ้ โหโหทายซิตัวเองทำได้เท่าไหร่ ที่บอกว่าสิบขึ้นน่ะ
เอ่อ สิบสามสิบห้าประมาณนั้น
สิบเจ็ดจุดหกฟ้า
ถูกไหมคะ
ฟ้าได้สิบเจ็ดจุดหก ฟ้ามากกว่าที่ฟ้าคาดการไว้ตั้งเยอะ โอ้ยเก่งนะเนี่ย แล้วฟ้าเริ่มหายใจตรงตั้งแต่โอ้ไมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ มันเริ่มตั้งแต่โอ้ไมใช่ไหม มันก็เลยยาวไปตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวไปหวบวันหลังไปหวบตรงดอสเฉยๆก็ได้ <laughs> เผื่อจะได้ยาวอีกหน่อย
โอเค
เดี๋ยวพ่อเปิดเพลงให้ฟ้านะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวเลขของเธอน่าสนใจเกาะกลุ่มนะคะ
สวัสดี
อ้อมจำรายละเอียดไม่ได้แต่อยู่แถวเนี้ยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันนะคะ สามสี่ วันมาเนี้ยเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังวันพรุ่งนี้มีสิทธิ์ลุ้นค่ะ ลงทะเบียนกันได้ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม นะคะ ขอบคุณนวัตกรรมถังดอส ดูแลน้ำดูแลคนสำคัญ เพราะความห่วงใยมันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า โอ้ my dos ค่ะ
Oh my.